เงินที่เราหมุนส่วนใหญ่ถ้าถ้าไม่ทันนะฮะถ้าถ้าหมุนไม่ทันนี่ก็จะมีของธนาคาร SME Bank นะฮะที่ที่ผมเป็นลูกค้าอยู่นะครับในในการช่วยสนับสนุนเงินทุนตัวนี้ในการนำมาหมุนเพื่อให้เกษตรกร ครับ เริ่มแรกนี่คือ ทางทางผมนี่ต้องการรายได้เสริมนะครับจากอาชีพอาชีพประจำนะฮะ ทีนี้ผมก็ได้เริ่มในการสนใจในการปลูกผักพวก ผักที่ปลูกง่ายๆเช่นพวกผักบุ้งนะฮะ ครั้งแรกนี่ก็จะลงผักบุ้งก่อน แล้วก็มีเป้าหมายว่าเมื่อปลูกเสร็จนี่ก็คือจะส่งร้านหมูกระทะแถวบ้านนะฮะ ทีนี้พอพอปลูก พอปลูกได้สักพักหนึ่งนะครับ ผลผลิตมันก็เริ่มเยอะขึ้นนะฮะเราจากร้านหมูกระทะที่เราได้ได้ส่งอยู่แถวบ้านเนี่ยมันก็จะ เกินเกินผลผลิตเกินความต้องการละ นะฮะผมก็เลยได้ไปติดต่อที่ห้างสรรพสินค้า นะครับ เริ่มแรกเนี่ยการปลูกนี่ก็คือ จะให้ทางเจ้าหน้าที่ทางแมคโครนะฮะมาดูแปลงนะฮะแล้วก็มาแนะนำมาตรฐานต่างๆนะครับในการปลูก เช่นมาตรฐานแปลงปลูกแบบ จี เอ พี นะฮะแล้วก็ต้องมีโรงแพ็คบรรจุแบบ จี เอ็ม พี นะฮะมาตรฐานนะฮะ เพื่อที่จะ เป็นมาตรฐานความปลอดภัยให้กับผู้บริโภคนะฮะ ทีนี้ผมก็ ก็ปฏิบัติตามขั้นตอนของทางห้างสรรพสินค้านะครับที่ ที่แนะนำมานะครับก็ ทำแปลงผักโดยทำแปลงตามมาตรฐาน จี เอ พี ซึ่ง ได้รับคำปรึกษาจากกรมวิชาการเกษตรนะฮะ ในการทำแปลงผักนะครับ จนได้ ได้มาตรฐานได้ใบรับรองจากนั้นผมก็เริ่มทำโรงแพ็คบรรจุ มาตรฐาน จี เอ็ม พี Primary จี เอ็ม พี นะครับ โดยได้ปรึกษากับทางสาธารณสุขจังหวัดนะสาธารณสุขจังหวัดท่านก็ได้ส่งเจ้าที่มาแนะนำในการจัดทำโรงแพ็คนะจนได้ มาตรฐานทั้งสอง สองอย่างนะฮะทั้ง จี เอ พี และ จี เอ็ม พี ครับ
จุดเด่นผักของเราอะค่ะ อ่าด้วยความที่ว่าปลูกอย่างปลอดภัยค่ะ แล้วก็ ความสดนี้แน่นอน เพราะว่าเกษตรกรบางแปลงอะค่ะ เราจะรวบรวมผักช่วงเย็น แล้วก็มาแพ็คตอนกลางคืน พนักงานของเราจะแพ็คตั้งแต่ห้าโมงเย็น ตามออเดอร์ค่ะ อาจจะเสร็จบางคืนก็ตีสองบางคืนก็ถึงเช้า แล้วก็นำผัก ที่เราแพ็คอะค่ะ บรรจุใส่ห้องเย็นรถห้องเย็นนะคะ ขับไปส่งจนถึงที่หมายรับรองสดแน่นอนค่ะ การดูแลก็คืออย่าง ผักบุ้งอะค่ะ ถ้าจะให้กรอบคือต้องรดน้ำให้สม่ำเสมอ ถ้าขาดน้ำเนี่ยมันจะเวลากินเราจะรู้เลยอะค่ะ มันจะเหนียว ค่ะ ต้นจะแคะแกน
ครับ ของผมนี่คือรู้จักจาก บุคคลแนะนำมานะฮะคนที่เคยทำธุรกิจนะครับ คือเข้ามาหาผมผมก็ปรึกษาว่า ผมทำธุรกิจนี่บางทีถ้าราคาผักแพงหรือจำนวนสั่งผักที่เยอะทำให้เงินทุนในการซื้อผักเราไม่พอนี่เราจะทำยังไงนะฮะ ทาง ทางพี่ที่ผมรู้จักเนี่ยนะฮะเขาเขาก็แนะนำว่าลองไปที่ธนาคาร SME Bank ดูนะฮะซึ่งซึ่งตอนแรกผมผมก็ยังยังไม่ทราบว่าว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะฮะเพราะเพราะว่าส่วนใหญ่จะรู้แต่หลักๆธนาคารหลักๆครับ ทีนี้พอผมไปเสร็จ อ๋อรู้สึกว่าเป็นเป็นธนาคารที่ดูแลเกี่ยวกับ SME โดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็ ดูแลดูแลธุรกิจของเราดีมากนะครับที่ผมไปแนะนำตอนแรกนี่คือท่านผู้จัดการท่านก็ลงมาดูด้วยตัวเองเลยครับ นี่ครับ
ท่านใดสนใจซื้อผักไว้บริโภคนะคะ ขอให้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ แวะอุดหนุนกันได้ที่แมคโครทุกสาขานะคะ
ครับถ้า สนใจผักนะครับที่สดสะอาดปลอดภัยนะครับเชิญได้ที่แมคโครทุกสาขานะครับผมขอบคุณครับ